<laughs> หนูได้กลิ่นเลยคะลูก หึ หนูได้กลิ่นเหรอ ทำไมหันมาเร็วจังเลยอะ พอปอกเสร็จปุ๊บหันมาทันที ฮะ เจ้าเป็ดน้อย โอ้โหเจ้าเป็ดน้อย เจ้าเป็ดน้อยนั่งดีๆครับ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งก่อนนั่งก่อน เออ ได้กลิ่นอะไรลูกกล้วยมันมีกลิ่นเหรอ่ะไหนเพื่อนๆดมดูดิ กลิ่นมันหอมมากเลยอันนี้กล้วยหอมครับ ไหนชิมหน่อยนิดนึง ชิมดูสิว่าสุกยัง กัด กัด กัดก่อน ไม่ได้เลีย กล้วยมันไม่ต้องเลียกัดก่อน ฟันก็ไม่มีอีกอ่ะฟันหน้าไม่มีอีก <laughs> อ่ะกัดเร็วๆ กัด เออ นั่นแหละ กัด เอาเคี้ยวกัดเคี้ยวกัดอ่ะ กัดทางนี้ อ่ะ <laughs> กัดดิเออนี่แหละนี่แหละ โอ้ยกินก็ยากยากพอพ่อไม่หันให้เนาะ โอ้ยหัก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  อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะพ่อหักให้อ่ะ อ่ะ งำ อ่ะ โอ้โอ้โอ้หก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  อืม อืม โอ้ยมันอร่อยเหลือเกินครับ ดูสีหน้าท่าทางที่อร่อยมาก ดูการเคี้ยว คือถ้าใครเป็นโรคเบื่ออาหารลองมาดูช่อง กะทิดูนะครับผม ผมว่าคุณจะไม่เบื่ออาหารเลยแหละ มันกินด้วยความอร่อยอร่อยมาก อ่ะ อ่ะกัดเอาเองนะทีเนี้ย เปลือกไม่ต้อง โอ้โอ้โอ้โทษครับ เปลือกไม่ต้องเลีย <laughs> ลิ้นนี่ก็ออกมาตลอดเลยนะลิ้นเนี่ย <laughs> กัดกัดไหม <laughs> เริ่มหงุดหงิดละ มีคนหักไอ้ อืม นอนอร่อยอร่อยโอ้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 ย หกแล้วลูก อยู่ไหน อยู่ไหน <laughs> พ่อตามหากล้วย อ่ะ เป็ดน้อยกินกล้วย อร่อยอร่อยเหลือเกิน เอาอีกไหมครับ หรือว่าพอละ นี่กินข้าวไป2 รอบแล้วครับวันนี้ เฮ้ยเฉพาะมื้อเย็นนะ กินไป2 รอบละ ดูดิ โอ้ยังหิวอยู่เลย เดี๋ยวพ่อให้กินอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคครับผมวันนี้ก็อัปเดตให้เป็ดน้อยกินกล้วยแต่เพียงเท่านี้ครับผม ไปแล้วครับ